สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ให้กับสถานะคนรอรักเก่านะคะ ประจำเดือนกุมภานะ ก็เป็นคิวชาวเมษนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศี แบ่งวันที่ได้ทั้งตะวันตกและไทยค่ะ ขอให้เป็นคนที่เลิกกันเด็ดขาดแล้วนะคะ ถ้าแค่ทะเลาะกันเนี่ยดูแบบคนมีคู่นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ในกองแรกจะเป็นตัวตนของคุณเมษนะคะ กองที่สองตัวตนของคนรักเก่า แล้วก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับนะคะ ขึ้นเป็น The Justice นะคะ อืม ความสัมพันธ์นี้นะ เหมือนเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนที่มีพลังงานของเนื้อคู่นะคะ ไม่ได้เจอกันโดยบังเอิญอยู่แล้ว แล้วก็ เหมือนกับมีสายใยกันมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ ถูกกำหนดมาให้ได้เจอกัน ในตอนนี้เนี่ยมันยังมีในเรื่องราวของความยุติธรรม หรือว่าการเคลียร์ใจนะคะ บางอย่างที่อยากที่จะให้มันเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ก็คือความสัมพันธ์ยังไม่ได้จบลงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาดูไพ่ของคุณนะในกองแรกนะคะ ได้เป็น The Star ขึ้นมากับหัว เป็นช่วงเวลาที่คุณยังคงเรียนรู้นะคะ จากความสัมพันธ์เก่าที่มันมีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างนะ แล้วก็เพื่อที่จะได้ปรับใช้นะคะ หรือว่าแก้ไข แล้วก็ยังเป็นช่วงที่คุณยังเยียวยาจิตใจอยู่ด้วยนะคะ คือยังไม่ได้หายสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มีปัดเหรียญนะคะ กลับหัว แต่อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ที่เคยมีความผูกพันกันนะคะรู้สึกว่ามีความผูกพันกับคนคนนี้มากมาย กว่าจะตัดใจมันก็ยาก ตอนนี้ความสัมพันธ์มันไม่สามารถจะไปต่อได้แล้วจริงๆนะคะ แต่ก็ยังมีพื้นที่เหลือในใจให้กับเขาเสมอนะคะ ยังคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่เคยใช้ร่วมกัน เนี่ยค่ะ หกถ้วย ไพ่ก็ต่อเนื่องมาเลยนะคะ พลังงานคุณมีความทรงจำที่ดีกับเขานะคะ ก็พลังงานตรงนี้เป็นคู่ในอดีตชาติได้ด้วยเหมือนกันนะแล้วก็สุดท้ายนะคะ ความในใจก็คือยังอยากไปต่อนะคะ ถ้ามีโอกาสก็อยากได้เริ่มต้นใหม่นะคะ กับคนนี้เนาะ มาดูพลังงานเขานะคะ เป็นหกเหรียญนะคะ ขึ้นมากลับหัว ตัวเขาเองรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยเขาไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ อาจจะเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันก็ได้ แต่ว่าเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่ balance ไม่ว่าในด้านใดหรือว่าด้านหนึ่งนะคะ หรืออาจจะหมายถึงการรู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจก็ได้ว่า ไม่คู่ควรกันอะไรแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่เคส ใบต่อมาของเขาเป็นอัศวินถือกระทา คนคนนี้เป็นคนเก่ง เป็นคนมั่นใจในตัวเองนะคะ อาจจะเป็นหนึ่งในลัคนาราศีธาตุไฟก็ได้นะคะ แล้วก็เขาเนี่ยเวลาที่เขาคิดอะไรตัดสินใจอะไรแล้วเนี่ย เขาก็จะเดินหน้าต่อ เชื่อมั่นในความเชื่อของตัวเองแบบนั้นนะ คือเปลี่ยนใจคนคนนี้ยากมากนะคะ แล้วก็มีคิงถือถ้วยด้วย เขาไม่ต่างจากคุณ เขายังรักคุณอยู่ แล้วก็ยังคิดถึงนะคะ เสมอเลยเนาะ Hierophant นะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เขามุ่งมั่นทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ สนใจเรื่องราวของตัวเอง พัฒนาตัวเอง แล้วก็เมย์มองว่าพลังงานคุณสองคนเนี่ยจะคล้ายกันตรงที่ว่ายังไม่ได้ตัดกันขาดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในบทสรุปกันนะ สิบเหรียญกลับหัวนะคะ ทั้งคุณและเขาเคยมีความมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตออยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเหตุการณ์บางอย่างทำให้ไม่สามารถไปต่อได้ ก็อาจจะหมายถึง plan ตรงเนี้ยอาจจะต้องเลื่อนออกไปหรือว่ายังพอมีความหวังอยู่นะคะ เพราะว่าใจก็ยังตรงกันเนาะเนี่ยค่ะมันมาติดอยู่ที่สภาวะ Hangman ก็คือเหมือนการต้องรอเวลารอสถานการณ์อะไรบางอย่างให้มันผ่านไปก่อน ถึงจะสามารถกลับมาเริ่มกันใหม่ได้นะเก้าเหรียญนะคะกลับหัวคุณทั้งคู่อ่ะไม่ได้ไปใช้ชีวิตโสดแล้วมีความสุขนะคะ คุณน่าจะโฟกัสที่เรื่องการทำงานเรื่องของความมั่นคงมากกว่า แล้วก็ไม่ได้ไปหว่านเสน่ห์นะคะ หรือว่าหาคนใหม่ๆเข้ามานะ แล้วก็เด็กถือถ้วยนะคะ อันนี้ชัดเจนว่ายังมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะพูดคุย อยากจะแชร์ความรู้สึกดีๆนะคะ ให้แก่กันและกันได้รับรู้นะ ก็อาจจะไม่ค่อยจะเหมือนคำทำนายในครั้งอื่นเลยนะคะ เพราะว่าครั้งนี้มันพลังงานมันชัดมากสำหรับ ชาวเมษว่ายังอยากที่จะกลับไปเริ่มต้นใหม่นะคะ นานๆที่จะเจอพลังงานแบบนี้เนาะ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็คิดเช่นเดียวกันด้วยนะคะ เรามา ต่อที่ Oracle นะคะ มาเช็คพลังงานความรักเพิ่มเติม นั่นแหละค่ะ ตอกย้ำนะคะ เพราะว่ามี Give Your Relationship a Chance นะคะ มี Codependency แล้วก็ Let go of control issue นะ คุณสองคนนะคะ เมื่อไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ เมื่อปล่อยมือกันไปเนี่ย ก็ได้รู้ใจตัวเองค่ะว่าไม่สามารถขาดกันและกันไปได้ตลอดไปหรอกนะคะ คือทั้งคู่เนี่ยยังอยากที่จะกลับมาให้โอกาสกันใหม่ แต่คุณสองคนไม่สามารถจะไปเร่งเวลาของเหตุการณ์อะไรต่างๆได้ ถ้าอยากจะสบายใจในตอนนี้เลยก็คืออยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติหรือว่าเป็นไปตามช่วงเวลาของมันนะคะ มาต่อกันที่คำแนะนำนะคะ Helpful people ค่ะ No communicate clearly อาจจะมีคนกลางนะคะที่เข้ามาช่วยเหลือ ช่วยทำให้คุณได้กลับมาประสานรอยร้าวกันนะคะ มีโอกาสจะได้เคลียร์ใจแน่นอนนะคะไพ่ communicate มันขึ้น แล้วก็ no ก็คือตอนนี้คือพยายามปล่อยวางอย่าคิดลบนะคะ ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติอย่างที่บอกนะคะ ก็ จะทำให้สบายใจนะคะ ในระหว่างที่รอ คนรักเก่านะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่ message จากคนรักเก่านะคะ ที่ฝากถึงคุณ โอเค ออกมาเองนะ We've been together for lifetimes ชัดเจนนะคะ ไม่น่าจะต้องแปลละ <laughs> ก็ เขามองว่าคุณสองคนเนี่ยยังไงก็ต้องได้ลงเอยกันนะคะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะ รอเวลานะคะสำหรับใครที่ยังคิดถึงคนเก่าเนี่ย ต้องบอกว่าดีใจล่วงหน้าด้วยนะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้สมหวังนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าใครอยากเคลมคำทำนายก็พิมพ์น้อมรับได้เลย แล้วก็ถ้าอยากจะเช็คดวงส่วนตัวกับเมเม่ก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ยินดีนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ